ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Marvel Duel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Prince KINGLER Channel กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็อีกไม่กี่ Subscribe นั่นเองนะครับผมปิ้นก็จะขึ้นไปแตะ 500 Subscribe แล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ หรือคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ Prince KINGLER Channel กันด้วยนะครับผม
Let's see how this suit works out.
ก็วันนี้นะครับ Prince KINGLER Channel นะครับก็จะมากับ deck ที่มีชื่อว่า Agamotto นะครับผมเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นคนเล่น deck นี้กันเลยนะครับผม แต่ผมนะครับก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับว่าในซีซั่นนี้นะครับมันยังเล่นได้อยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นมันนานมากแล้วนะ นานมากแล้วนะหลายๆซีซั่นที่ผ่านมานะครับผม แต่ มันยังเล่นได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็เกมนี้นะครับปิ้นนะครับก็ขอจะไม่กอนะครับผม จะไม่กอนะ สำหรับการขึ้นร้านนะครับ deck นี้นะครับจะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับผมมันไม่ได้ว่าจำกัดว่าคุณจะต้องอยู่ร้านนั้นกี่ turn ร้านนี้กี่ turn นะครับอันนี้คือมันไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าสมมุตินะครับตัวตัดภูนะครับ ที่ เป็นตัวตัดภูไม่ได้ใช้งานนะครับผม ขึ้นมาในแต่ละ turn ในการที่เราจะขึ้นร้านค้าพร้อมกับดูว่า ใน turn ที่แล้วนะครับเราชนะ แพ้ด้วยนะครับผมแล้วโดนเลือดไปเท่าไหร่นะครับโดนทำ
Wanna go again?
damage ไปเท่าไหร่ มีพอที่จะเหลือใช้ใน เขาเรียกอะไรอ่ะจะเหลือใช้ใน turn ถัดไปไหมครับ นั่นแหละนะเราก็จะ ขึ้นร้านค้าตามสถานการณ์นะครับเกมนี้จะขึ้นตามสถานการณ์นะแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับ deck นี้ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราชนะทุกๆ turn นะครับก็อยากให้ขึ้นไปเล่นล้านห้าให้เร็วที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมต้องขึ้นล้านห้าไปเล่นให้เร็วที่สุดนะครับผม ก็คือเราจะต้องรีบไปใช้ทักษะในล้านหกนะครับผมของอย่างสไปดี้นะครับผม ก็จะเป็น เทคนิคนะครับการใช้หน้ากากของสไปดี้พร้อมกับการ์ดจุดจบนะครับผมที่จะมาทำ combo กับอากาโมโต้นะครับผม แล้วก็ Power Hero สำหรับ deck นี้นะครับที่ดีนะครับก็จะมีอยู่2 Power Hero นะครับผมอย่างเช่น Power Hero ของหมอแปลกนะครับผมแล้วก็จะมี Power Hero อีก Power Hero หนึ่งนะ Power Hero นั้นนะครับชื่อว่าเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็น Power Hero ที่ถ้าตัวละครสนับสนุนของ Mythic ได้ทำการ action นะครับผมก็จะทำให้ ตัวละครสนับสนุนของ Mythic นะครับ สามารถได้รับเกราะนะครับของตัวละครป้องกันของ Mythic ที่อยู่บนมือนะครับผมนั่นแหละครับตรงนี้นะครับมันคือความโหดนะครับผมของ2 Power Hero นี้ในการเล่นกับอากาโมโต้นะครับผม จังหวะนี้นะครับปินก็ชนะมา2 turn แพ้มา1 turn นะครับเสมอ1เนาะ ก็ ถือว่าเลือดเหลือ17นะครับมีพอที่จะเล่นในล้าน5ได้นะครับผมแล้วก็ใน turn 5นะครับ ดีมากเลยนะครับได้อากาโมโต้มาถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้นะครับก็ทำให้ปินเล่นง่ายขึ้นนะจังหวะนี้นะ ถึง turn นี้ก็แพ้นะครับแต่อย่างดีนะ ครับมีย่อส่วนนะครับแพ้โดน3
Wanna go again?
damage นะครับผม จังหวะนี้ก็สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ deck นี้นะครับเป็นอีก deck หนึ่งที่ติด top 3 ได้ง่ายมากนะครับผมเราการเล่นนะครับไม่ต้องเน้นว่าเราจะได้ combo ของอากาโมโต้แน่ๆนะครับผมให้เราเน้นว่าเราควรทำอะไรควรลงตัวอะไรในแต่ละสถานการณ์นะครับผม อย่างสถานการณ์นี้นะครับผมอากาโมโต้ออก4ดาวเร็วนะครับจริงๆแล้วมันก็ มา2ดาวเร็วอ่ะแต่ว่าผมใช้อย่าง Power Hero ของด็อกเตอร์นะมันก็ได้4ดาวเร็วพอมันได้4ดาวเร็วนะครับผมจังหวะนี้นะครับ เราไม่ต้องสนนะครับตัวว่าตัวของ Mythic บนบอร์ดนะครับจะออกหรือไม่ออกนะครับผมเราสนแค่อย่างเดียวว่าเมื่อเราขึ้นล้าน6แล้วนะครับขอแค่นะครับขอแค่หน้ากากของสไปเดอร์แมนกับการ์ดจุดจบออกเท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันโหดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ตอนนี้ก็เข้าใน phase เตรียมตัวของ turn ที่ 7 แล้วนะครับผม นะ turn ที่ 7 ก็ออกการ์ดอย่าง ออทูธมาได้ดีนะครับ แล้วก็ คราวนี้นะครับผมก็ หาเป็นตัวละครอย่างพวก mythic นะครับ เพื่อมาเล่นกับตัวอย่างอากาโมโต้นะครับผมรวมถึงระหว่างนั้นนะครับ หาการ์ดจุดจบหรือ หน้ากากสไปดี้มาเตรียมรอนะครับผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมถ้าหน้ากากสไปดี้ยังไม่มานะครับ ควรที่จะมีโล่อะไรสักอย่างนะครับ หรือโล่กัปตันนะครับ deck นี้ต้องใส่โล่กัปตันนะต้องหาโล่สักอย่างนะครับมาใส่ให้กับอากาโมโต้นะครับ ยิ่งอากาโมโต้ตายเร็วเท่าไหร่ได้นะครับ จะยิ่งดีมากนะครับผม ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็ภาวนาอยู่อย่างเดียวนะ ขอให้อากาโมโต้ตายนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ผมภาวนาอย่างเดียวเลยอากาโมโต้ช่วยตายให้หน่อยนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถามว่าทำไมผมไม่ใส่ Eye of Agamotto มานะครับผม ก็คือนะครับ จังหวะไหนที่ ตัวอย่าง อากาโมโต้นะครับ ไม่ได้ โล่นะครับ ผมเลยใส่เป็นตัวอย่างเจ้า ไอ ชื่ออะไรนะว่องนะครับผม ว่องมาแทนนะครับผม ว่องมันช่วยเราได้เยอะนะครับผม ว่องมันช่วยเราได้เยอะนะครับ ในการที่จะ
Wanna go again?
รับ damage ต้นเกมก่อนนะครับผม แล้วถึงจะ ให้ตัวอย่างอากาโมโตออก action แล้วอากาโมโตจะมีสิทธิ์ตายนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโล่นะครับผม อย่างจังหวะนี้นะครับ ได้หน้ากากมาแล้วนะครับผม ก็จะลงอย่างออทูธนะครับผมแล้วก็ ใช้อย่างจุดจบนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับว่าจังหวะนี้นะครับ ผมก็มีตัวอย่าง ไอ mythic นะครับ4ดาวมาใช้ฟรีๆเลยครับ จังหวะนี้ผมก็ แค่คัดเลือกตัวนะครับ ว่าตัวไหนเหมาะที่จะเล่นกับอากาโมโต้นะครับ ตัวไหนที่ไม่เหมาะผมก็จะขายทิ้งนะครับผม อย่างเช่น ตัวแบบ ตัวที่ มี keyword ที่เป็น Dark Dai กับ mythic ที่คู่กันนะ ผมก็จะขายทิ้งนะประมาณนี้นะ แล้วผมก็จะเก็บแต่ตัวที่เป็น mythic ที่สามารถ combo กับ mythic ได้นะครับ ผมก็จะเก็บไว้นะจังหวะนี้นะ มันก็จะกลายเป็น loop วนเรื่อยๆเลยครับ loop แบบ ยกลงทั้งบอร์ดหรืออะไรอย่างนี้นะ แบบ คือเป็น loop ที่โหดมากนะครับผมจังหวะนี้นะได้หน้ากากสไปดี้อีกแล้วนะครับผม ได้อย่างจุดจบอีกแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผม สำหรับตัวอย่างบารอนนะครับผมก็ถ้ามีอย่างออทูธมาแล้วนะครับ บารอน1ดาวที่เราใส่มาสามารถขายได้เลยนะครับผม จังหวะนี้มีออทูธถึง3ตัวเลยนะครับผมก็จะขายออทูธทิ้งนะเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องเอาหน้ากากมาใส่ให้อีกครับแล้วก็ buff แล้วก็หาตัวอีกนะ จังหวะนี้นะครับเมื่อมีมังกรนะครับเก็บมังกรไว้ใช้ turn ละตัวเลยนะครับผม มังกรจะเป็นตัว buff เงินนะครับให้เราได้ดีมากเลยนะจังหวะนี้นะ แล้วก็ปะทะกับ เขาเรียกอะไรอะ ปะทะกับตัวอย่าง Sersi ด้วยนะโอ้โหปะทะกันแบบ สุดๆอ่ะ แล้วก็พี่คนนี้ก็เป็นคนอยู่ในกิลด์ผมด้วยนะครับผม เราต้องบอกเลยว่า deck นี้นะครับเป็น deck หนึ่งนะครับที่สู้ Sersi ไหวนะครับผม แต่ deck นี้นะครับต้องบอกเลยว่าแพ้ยักษ์ฟ้านะครับผม แล้วก็จะชนะเบสนะครับชนะเบส ที่ยังไม่ขึ้นถึง2ขึ้นยังไม่ขึ้นถึง2ดาวขึ้นไปนะ นั่นแหละแต่ถ้าเบสขึ้นถึง2ดาวแล้วก็เบสก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอยู่ครับถ้าเบสตีแม่นนะ หรืออะไรถ้าเบสตีพลาดนะครับโดนอย่างตัวอย่างไอหมอผีวูดูนะครับผมนั่นแหละก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้นะครับผม จังหวะนี้นะครับก็ก๊อปได้อย่าง Sersi ของฝั่งตรงข้ามมานะครับผม จังหวะนี้นะครับ หมอก็ทำการยิงนะครับผม คราวนี้ก็รอครับผมรอให้ออทูธตายอีกทีหนึ่งก็จะลงไปยกบอร์ดนะครับผมแล้วตัวอย่างหมอผีวูดูก็จะลงไปซ้ำนะ
Wanna go again?
จังหวะนี้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีหมอผีวูดูออกมาบนมือเยอะๆนะครับผมสามารถทำการขายตัวละครที่ไม่ใช่หมอผีวูดูทิ้งได้นะอย่างเช่นเสืออย่างเช่น ตัวอย่าง ไอ อะไรอะตัวอย่างเจลมานะครับผมอย่างนี้นะ จังหวะนี้มีหน้ากากมานะครับผม ยกทีนึงนะครับผมยกได้อย่างเดวิลมาไม่เป็นไรนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ผมก็จะรีหานะครับผม ผมก็จะรีหา ตัวอย่างจุดจบนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีเราก็จังหวะนั้นนะครับเราเลือกขายตัวบนบอร์ดสัก1ตัวนะครับผม เพื่อลงอย่างตัวอย่าง เจ้าเวนอมนะครับไว้ตัวแรกเลยนะครับผมไว้ตัวแรกเลยนะครับให้ออก action แล้วมันตายหรือฝั่งตรงข้ามมาตีมันนะครับหรือถ้าฝั่งตรงข้ามมี snipe ไว้ตัวแรกนี่คือสวยเราเลยนะ แต่จังหวะนี้นะครับถึงเขาเอา snipe ไว้ตัวแรกนะครับแต่ก็ พลาดนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้นะครับเสก4ดาวขึ้นมาเต็มบอร์ดนะขึ้นมาเต็มมือนะครับผม จังหวะนี้ผมก็รีบภาวนานะครับให้ตัวอย่างออทูตตายนะครับผม นะครับ จังหวะนี้นะ จังหวะนี้ผมก็รอให้เขาลบแค่ออทูตทิ้งนะถ้าเขาลบทั้งบอร์ดได้ก็ดีครับผมก็จะได้ลงไปทั้งบอร์ดนะ เขาออก action นะครับถ้าเขาลบทั้งบอร์ดได้ก็สวยเลยนะ ตัวอย่างหมอผีวูดูก็จะ นี่นะครับเรียกลงมาอีกรอบนะครับตอนนี้ผมก็มีการ์ดส่งกลับอยู่บนมืออีกนะครับ จังหวะนี้ ก็เรียกลงไปครับ ด็อกเตอร์1ดาวนะครับ ลงไปนะอีกอย่างหนึ่งนะครับควรซื้อด็อกเตอร์ไว้บนมือด้วยนะผมใส่ด็อกเตอร์มานะครับก็คือด็อกเตอร์1ดาวมีประโยชน์นะครับต้องใช้มาปลดอาวุธนะใช้มาปลดอาวุธนะครับต้องมีทิ้งไว้ต้องมีด็อกเตอร์ทิ้งไว้บนมือนะครับผม หรือถ้าหน้ากากสไปดี้กับจุดจบสามารถ drop นะครับ drop ตัวอย่าง
The trick is,
ด็อกเตอร์ 4ดาวมาได้เร็วนะครับจังหวะนั้นก็ไม่ต้องสืบแล้วครับจังหวะนั้นก็คุณก็เตรียมตัวที่ชนะจะดีกว่านะถ้าไม่เจออย่าง
don't think, just do.
ยักษ์ฟ้านะครับผมหรืออะไรอย่างนี้ถ้ายักษ์ฟ้า buff มาโหดๆก็แพ้นะแต่ถ้ายักษ์ฟ้า buff มาไม่โหดประมาณสัก 400-500 ยัง400-500 นี่ยังพอสู้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพันก็ ถ้าเป็นพันถ้าเขาใส่สายถ้าเขาใส่ตัวอย่างศึกสองพี่น้องมาเราก็ยังพอสู้ไหวนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่มาแล้วเขาใช้ขวานแทนนะครับก็เป็นพันเราก็มีสิทธิ์แพ้นะครับผม สำหรับเด็กนี้นะแต่ถ้านะครับ แต่ถ้าไปเจออย่างไฮด้าอย่างนี้นะครับผมถ้าไปเจอไฮด้าอย่างนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะชนะนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะชนะนะสูงนะครับผมขอแค่นะครับว่ามัน drop อย่างวูดูมาเยอะนะครับผมถ้ามัน drop วูดูมาเยอะนะครับผมแนะนำนะครับให้เอาออทุตนะครับไว้ตัวแรกนะครับผม รวมถึงลงอย่างหมอผีวูดูไปทั้งหมดมือเลยนะครับลงไปทั้งหมดมือมีหมอผีวูดูลงไปหมดลงไปทั้งหมดมือเลยนะครับถ้าออทุตตัวแรกตายไปนะครับผม แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะทำการเสกลูกน้องอะไรลงอะไรลงมาอย่างนี้ครับทางฝั่งเราไม่สามารถจะไปตีฝั่งเขาตายแน่ๆครับจากนั้นนะครับหมอผีวูดูนะครับจะมีแค่2ทางเลือกนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อตัวหมอผีวูดูตายนะครับก็คือตัวอย่างออทุตนะครับกับตัวอย่าง ไอ ทหารไฮด้านะครับผม ก็มีแค่2ตัวนะครับจังหวะนั้นนะครับแค่คุณก็ลุ้นเลยครับว่าถ้าคุณตายหมดคุณไอตัวอย่างไอเนี่ยตัวอย่างหมอผีวูดูตายหมดบอร์ดนะครับผม มันจะต้องมีสักตัวครับที่เกิดเป็นออทุตนะครับก็มีแค่2ทางเลือกเท่านั้นเองนะครับผมความน่าจะเป็นก็แบ่งเป็น 50-50% นะครับผม ตอนนี้ก็ เกมมันก็เหมือนเกมมันก็มีดวงอยู่ครับแต่ว่าอันนี้เราแค่ย่นดวงลงมานะครับผม พอเราย่นดวงลงมามันก็จะมีสิทธิ์ออกตัวละครที่เป็น ตัวอย่างออทุตนะครับแล้วพอฝั่งตรงข้ามออก action จน จนเมื่อยแล้วครับคือจนเมื่อยแล้วนะครับปืน Hydra นะครับระเบิด Hydra ก็จะหมดไปพอหมดไปจากนั้นนะครับเมื่อออทูตายนะครับผมตัวทั้งบอร์ดเราก็จะลงสนามไปหมดเลยนะครับผม เมื่อลงสนามไปหมดเลยนะครับผมจังหวะนั้นก็ Hydra ก็เตรียมตัวแพ้แล้วครับคือไม่น่าจะมีทางที่จะชนะเรานะ แต่ขอแค่ว่าเราขึ้นไปเล่นล้านห้าทันก็เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราขึ้นไปเล่นล้านห้าไม่ทันก็ต้องยอมนะครับผม ก็ยังไงนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆสำหรับ ที่ปิ้นนำมาเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับอาจจะเป็น deck ที่นานแล้วนะไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะครับผมแต่ปิ้นก็พยายามนะครับหาเทคนิคนะครับ แต่จริงๆอ่ะปิ้นก็เล่นอยู่เรื่อยๆแหละสำหรับ deck นี้นะ สำหรับใครที่อยากจะดูเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับปิ้น KINGLER Channel กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ปิ้น KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับปิ้น KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ